สวัสดีครับ คุณลูกค้าวันนี้ร้านบังดุลจะมาแนะนำสายเอ็นทำบ่วงดักไก่ดักนกอีลุ้มนะครับ ดักนกกวักนะครับ จะขายเป็นถุงนะครับ ถุงหนึ่งก็จะมี10ม้วนนะครับ ประมาณนี้ มี10ม้วน ข้างละ5ม้วนนะครับ จะเป็นม้วนเล็กแบบนี้นะครับ ม้วนหนึ่งก็ทำได้ประมาณ25หลักถึง31 30หลักนะครับ แต่ละม้วนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถุงก็ตีรวมๆประมาณได้ประมาณ250หลักบ่วงนะครับ เป็นสี ใบไม้แห้งนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะ สีน้ำตาลใบไม้แห้งสีน้ำตาลเข้ม อันนี้เบอร์90นะครับ เบอร์90ทำบ่วงดักไก่นะครับ แล้วก็ จะเป็นสีใบไม้แห้งสีสวยนะครับ สีออกน้ำตาลเข้ม นะครับ พอโดนแดด โดนแสงอาทิตย์เนี่ยมันไม่สะท้อนนะครับ สีนี้ สีสวยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ไม่ได้ขายนะตัวนี้ อันนี้ผมทำขายนะครับทำบ่วงขาย ผมต่อเอ็นก็ประมาณนี้นะครับ ต่อระบบมี ตัวล็อกนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อก ทุกชิ้นนะครับ อันนี้ก็ จะเข้ากันดีเลยนะครับ สีนะครับ เข้มเลยนะครับ พลางตาสุดๆนะครับ ใครที่สนใจสายเอ็นทำบ่วงดักไก่ ก็ติดต่อได้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง สวัสดีครับ